เอยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับวันนี้อยู่กับ Monster Review นะครับผมเป็น monster 4ดาวนะซึ่งนะครับใน monster 4ดาวตัวเนี้ยก็นะครับเคยเป็นนะ monster นะครับในส่วนของ The Witcher นะครับสำหรับใครที่มาไม่ทันนะครับมาเล่นไม่ทันในส่วนของ The Witcher เนาะแล้วก็นะครับอยากปั้นเล่นนะครับ นี่เลยนะถ้าเป็น The Witcher ก็คือน้องคริสนะครับน้องคริสก็คือนี่คนนี้เลยนะนี่นะครับถือสมุดเท่ๆแบบนี้เลยอันนี้คือร่าง original นะเอ้ยนี่คือร่าง collab นะครับ The Witcher นะ Wild Hunt นะครับก็คือตัวนี้เลยนะ เนี่ยผมแดงๆสวยๆอย่างนี้เลยนะแต่ถ้าเกิดใครเล่นช่วงนั้นไม่ทันนะครับแล้วหรือยังไม่ได้ปั้นเนี่ยแล้วเปิดได้นะครับน้อง โนเบลล่านะตัวนี้นะครับเนี่ยถามว่าอยากจะปั้นเล่นเนาะบอกเลยว่าก็ปั้นได้เหมือนกันก็คือตัวละครตัวเดียวกัน skill เหมือนกัน stat เหมือนกันทุกอย่างเลยนะครับแค่ตัวนี้เป็นร่าง original เนาะวันนี้ผมก็เลยจะมารีวิวนะครับ โนเบลล่าตัวนี้นะว่าทำ rune ยังไงเนาะเอาไปเล่นที่ไหนได้บ้างเนี่ยครับตัวนี้เป็นสายสนับสนุนนะเพื่อนๆนะก็นะเลเวล40นะครับ base HP 1545นะครับผม Attack 604เนาะแล้วก็ Defense 670 Speed นะครับ101เนาะปลุกมาได้ skill ผู้นำขึ้นมาครับเพิ่มความแม่นยำให้กับ monster 35% นะครับโดย stat โดยรวมถือว่าเป็น monster 4ดาวที่ stat สวยนะเป็นสายสนับสนุนเลือดเกินหมื่นนะ Defense 600 กว่าแล้วก็ Speed 101นะครับ มาดูในส่วนของ skill กันบ้างเนาะ skill นะครับ skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นการโจมตีศัตรูนะมีโอกาส 50% นะครับที่จะขัดขวางนะก็คือห้าม heal 2 turn นั่นเองเนาะก็เรียกว่าตีไปก็ทำให้ติดห้าม heal 2 turn นะครับอัพ skill เต็มนะเพื่อนๆจะได้เอฟเฟกต์ลดพลังบวกเข้าไปอีก 25 นะครับทำให้โอกาสเนี่ย ติดห้าม heal ใน skill หนึ่งเนาะมีโอกาส 75% นะครับก็ใช้ ตัวอัพนะทั้งหมดด้วยกันนะครับ5ตัวด้วยกันนะสำหรับ skill 1เนาะ skill 2นะครับโจมตีศัตรู2ครั้งแต่ละครั้งของการโจมตีนะครับมีโอกาส 80% ที่จะสร้างความเสียหายต่อเนื่องก็คือติดพิษนะครับ2 turn ส่วนการโจมตีครั้งที่2นะครับมีโอกาสอีก 80 ที่จะบล็อกนะครับไม่ให้ได้รับเอฟเฟกต์ เพิ่มพลัง2 turn นะอันนี้ก็คือนะครับ ทำให้ เป็นบล็อก buff ต่ออีก2 turn นะอัพเต็มนะครับ cooldown เหลือแค่3 turn แล้วก็เอฟเฟกต์บวกเอฟเฟกต์ลดพลังเนี่ยบวกเข้าไป 20 ก็เท่ากับนะครับ skill 2เนี่ยนะ ในเรื่องของการแจกพิษจะมีโอกาส 100% แล้วก็บล็อก buff นะครับจะมีโอกาส 100% เลยนะถ้าใครจะเล่นนะครับแนะนำว่า skill เนี่ยอัพเต็มจะดีมากเพราะว่าได้เอฟเฟกต์เพิ่มพลังเข้ามาเนาะอันนี้ก็กินอีก5ตัวนะครับเนาะสำหรับอัพ skill เนาะ skill สุดท้ายครับผม skill ultimate นะเป็นการโจมตีศัตรู 2-4 ครั้งนะครับเพื่อสร้างความเสียหายต่อเนื่อง2 turn นะ แล้วก็เพิ่มเกจโจมตีของตนทีละ10นะครับตามจำนวนเอฟเฟกต์เนาะก็คือความเสียหายที่ทำได้นะครับเนาะจากการโจมตีครั้งนี้นะ ฉะนั้นนะครับถ้าเกิดน้องตี4ฮิตเนี่ยนะก็จะได้เกรดเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ อัพเต็มเนาะ cooldown เหลือแค่4 turn นะครับความเสียหายเพิ่มขึ้น Leader Skill เพิ่มความแม่นยำให้กับ monster ในทีม 35% นะก็ถือว่า skill ดูดีนะ เดี๋ยวผมลองมารีวิวก่อนแล้วกันเนาะคือเป็น monster 4ดาวสายแจกพิษที่ถือว่าค่อนข้างน่าเล่นนะครับเผื่อว่าใครเปิดได้แล้วอยากได้4ดาวแจกพิษดีๆนะแล้วก็ เผื่อใครที่อยากเอาไปอัพ skill นะครับในตอนนี้มีกิจกรรมอัพ skill นะเพื่อนๆนะนี่เลยนะครับก็เป็นกิจกรรมเนาะอัพเลเวล skill monster นะครับ ในส่วนของกิจกรรมเนี่ยง่ายมากๆนะเพียงแค่เพื่อนๆนะครับเคลียร์ภารกิจรายวันเนาะ ถ้าเกิดเคลียร์ทำภารกิจครบเนี่ยครับทุกวันเนี่ยเห็นไหมก็จะได้3ครั้งเนาะกิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันจันทร์อังคารวันพุธนะครับวันนี้วันพฤหัสถ้าผมทำตรงนี้เสร็จก็จะกลายเป็น4ครั้งเนาะแล้วก็นะครับเนี่ยพอ10ครั้งเพื่อนๆสามารถอัพเลเวล skill monster 4ดาวได้เต็มนะครับระหว่างนี้เพื่อนๆก็ลองดูเนาะว่าใน ID ของเราอ่ะมี monster ตัวไหนบ้างนะครับที่เป็น4ดาวยังไม่ได้อัพเนาะ เมื่อนะครับครบ10วันเนี่ยจะได้อัพ skill ฟรีเลยนะอ่ะอันนี้ผมก็เลยเอามารีวิวเป็นทางเลือกให้อีกตัวหนึ่งเนาะ ในส่วนของ rune นะครับตัวนี้เหมาะเป็นสายลงดันทั่วไปนะผมก็เลยใส่เป็น rune focus นะครับหรือว่า นะครับ rune สมาธิเนาะนะครับมันก็จะเพิ่มนะแม่นอีก20นะครับแล้วก็ speed นะครับก็คือใส่เป็น extra turn นะหรือว่า rune ได้ turn เพิ่มนะครับดูเดือดนั่นเองเนาะก็ นี่ครับ speed HP HP นะออฟลองนะเราถ้าเกิดเราใส่เป็น นะครับถ้าเกิดเราใส่เป็น rune แม่นเนี่ยหรือว่าสมาธิเนี่ยนะครับมันได้แม่นอีก20ช่องนี้ทำให้เราสามารถใส่เป็น HP ถึกๆได้เลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเน้นเป็นนะครับ speed HP แม่นยำเนาะประมาณนี้เนาะ stat ก็ค่อนข้างสวยนะอันนี้ก็คือ rune ของผมแต่ละช่องนะครับเนี่ยบางช่องก็ไม่ได้เสริมไม่ได้แปลงอะไรด้วยนะบางช่องก็แปลงแล้วนะครับ เนี่ยก็จะได้มาประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เลือด 24,000 นะ speed 97นะครับแล้วก็แม่น 95 speed ไม่ต้องทำสูงก็ได้นะเพราะว่าน้องไม่ใช่สายลบ buff เนาะน้องเป็นสายแปะ buff นะครับฉะนั้นเนี่ย เอาไว้ออกนะครับออกทีหลังตัวลบ buff นะครับผม เดี๋ยวผมลองไปแจกพิษให้ดูนะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับ ตัวแจกพิษของเราอันนี้คือเอาพอไปเป็นหลีกแล้วก็ได้หลีกมาอีกนะก็เท่ากับว่านะครับ skill แบบเต็มเลยส่วน artifact เนาะ artifact ก็ถ้าเกิดว่าใครทำแม่นน้อยก็อาจจะเลือกเพิ่มแม่นไปก็ได้นะครับ artifact skill 2 skill 3เป็นแม่นยำหรือว่าตีแรงตามเลือดก็ได้นะครับผมอันนี้ผมลองแจกพิษให้ดูนะทุกคนนะ การแจกพิษก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่เห็นไหม แจกค่อนข้างเยอะนะครับนี่แล้วก็อันนี้ก็คือขออภัยนะเมื่อกี้ที่บอกเป็นบล็อก buff นะครับไม่มันเป็น buff วงแหวนนะทุกคนนะเมื่อกี้ผม <laughs> อธิบาย skill ผิดนะครับต้องขออภัยด้วยนะ ในส่วนของท่า2เนาะนะครับ เนี่ยก็จะเป็น buff วงแหวนก็คือไม่ให้ได้ให้รับ buff นั่นเองนะไม่สามารถแบบล้างได้อย่างเงี้ยนะ ก็ ถือว่า skill ดูดีมากนะครับ นี่แล้วนี่ก็แจกพิษเข้าไปนี่นะก็จะเป็นการสุ่มตีแบบนี้นะครับ นี่ หลักๆเนาะหลักๆเราไปเล่นที่ไหนบ้างนะครับหลักๆก็จะเป็นในส่วนคอนเทนต์ไต่หอนะครับถือว่าค่อนข้างดีเลย แต่ถ้าเกิดว่าเราอัพ skill ได้เต็มเนี่ยมันก็จะเก่งกว่านี้ไปอีกนะครับเดี๋ยวผมลองในหอคอยแล้วกันเนาะ หอแล้วผมเอาเป็น normal เป็น hard แล้วกันนะ hard 99นะครับ hard 99อันนี้ ทำไม นะครับ เดี๋ยวเราเอา2ตัวนี้ไว้ดีกว่าเนาะนะครับแล้วก็ นะครับอันนี้เดี๋ยวผมเอาไป lead speed ดีกว่านะครับเอาไป lead speed ดีกว่าเนาะแล้วก็ lead เนี่ย ผมก็ยังคงนะครับที่จะ ชอบหัวน้ำมากกว่านะในเรื่องของการไต่หอนะครับเพราะว่าหัวน้ำเนี่ยค่อนข้างเก่งเนาะนะครับ อีกตัวหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งก็อาจจะเป็นใครดี เอาเป็น พาลาดินก็ได้ครับถ้าเกิดว่าคุณไต่หอเนาะเนี่ยพาลาดินเซตเนี่ยผมว่า ไต่แบบชิลจัดเลยนะครับแจกพิษแล้วก็มีทั้ง provoke เนาะเราก็เรียกว่าไม่โดน ฝั่งศัตรูล้าง buff ด้วยนะครับมาถึงก็อาจจะแช่ไปก็ได้นะหรือใครจะไม่แช่ก็ได้นะครับ พอถ้าแช่เนี่ยเราก็จะแปะพิษได้ง่ายเนี่ยถ้าเกิดว่าเพื่อนๆใส่อย่างนี้ไว้นะใส่ provoke ไว้นะครับแล้วเวลาที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ย ไม่ต้องกลัวฝั่งตรงข้ามสามารถล้าง skill ได้เลยนะมันจะล้างไม่ได้นะมันจะต้องใช้ skill provoke เนาะนะครับเนี่ย เห็นไหมก็ ประมาณนี้เลยทุกคนนี่นะแปะพิษเข้าไป มาเล่นคู่กันท่านี้สามารถใช้คู่กันได้เลยนะเพราะว่าเราใช้ skill ในส่วนของ skill 2แล้วก็ตีเพื่อลด cooldown ไปได้เลยนะมันได้ turn เพิ่มนะครับเห็นไหม cooldown มาอย่างไวนะครับทีนี้ก็รออย่างเดียวนะใครที่แบบว่าอุ้ยพี่ผมไต่หอไม่ผ่านเลยนะเนี่ยนะครับ monster แจกพิษดีๆแบบนี้เป็นของคุณ <laughs> นะครับ แล้วยิ่งมีกิมไฟนะคือแนะนำเลยนะว่าเล่นคู่กิมไฟนะครับเนาะเพราะว่าเวลาที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยติดพิษนะครับเลือดมันก็จะไหลเร็วมาก อย่างเงี้ยเผื่อไม่ต้องตีก็ตายแล้วมั้งเนี่ยนะครับ เห็นไหม easy เลยนะ เห็นไหมครับโอ้โหเรียกว่า skill ชิลจัดนะทุกคนนะ แต่ว่า skill 1 5 พิวก็ติดดีอยู่นะครับเพราะว่าเราทำแม่นมาเยอะ อย่างเงี้ยเนาะในส่วนของ Oracle สามารถฮิวได้ถูกไหมแล้วก็ล่มเนี่ยสามารถใช้ skill ได้นะครับ แล้วก็พาลาดินแสงมา provoke ไว้เนาะเนี่ยแล้วก็ตีอย่างนี้เข้าไปครับผม แล้วก็ใส่ skill เข้าไปนะนี่แบบนี้ครับเป็น buff วงแหวนนะ แล้วก็ อันนี้ผม stun เพื่อนะครับลด cooldown ของ skill 1ไปนะครับ ไม่ใช่ลด cooldown ของ skill 1ให้มันเข้า turn ไวขึ้นเนาะนะครับ หรือเผื่อจังหวะที่ถ้าตัวไหนไม่มีนะเราก็กดไปเลยก็ได้เนาะหรือใครจะไม่กดจะเก็บไว้ก็ได้นะเผื่อใช้ turn หน้าก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า cooldown มันค่อนข้างไวนะกิมมืดนะ skill มัน combo กันเองดีมากๆครับผม เนี่ย อันนี้คือตายหมดแล้วนะ เห็นไหมคือเรามีกิมไฟอยู่ในทีมทำให้แบบตัวที่ติดพิษโดน damage แรงขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ลมก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับผม เนี่ยนะฮะค่อนข้างชิลเลย อ่ะก็ยัง step เดิมนะมาแช่ไว้โบโวกเนี่ยครับ ถ้าโปกไม่ติดก็ไม่เป็นไรนะเรายังมีนะครับตัวที่สามารถแจกพิษได้นะครับอย่างนี้ เห็นไหมโดนเข้าไป4 stat ทุกคนนะนี่แล้วก็ เดี๋ยวเราจะ stun นะครับ ภาพมาให้โอ้โหไม่ติด <laughs> ฝั่งตรงข้ามก็ลบ buff มาไม่มีอะไรแล้วก็ตายไปเองเนาะส่วนในส่วนของกิมมืดนะครับบางคนบอกว่าโอ้พี่กิมมืดหาจากไหนได้บ้างตอนนี้กิมมืดมีดันแล้วนะทุกคนนะเราสามารถนะครับไปหาในส่วนของ ดันได้เนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่าหาจากไหนได้บ้างเนาะถ้าเกิดว่ามันเป็นที่เป็นวันดันธาตุเพื่อนๆสามารถเปิดหาได้จากดันธาตุเลยนะครับสำหรับ ในส่วนของกิมธาตุมืดนะครับผม แต่ก็มีอีกที่หนึ่งเนาะเผื่อว่าใครขี้เกียจรอดันธาตุแล้วแบบดูคลิปผมวันนี้แล้วอยากแบบว่าอยากได้กิมมืดมาช่วยในการไต่หอนะครับเนี่ยก็ทำได้เหมือนกันนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับเพื่อนๆนะ เนี่ยก็ตีเข้าไปเนาะนะครับ เรียบร้อยนะครับผม นะครับผมอันนี้ก็เป็นการไต่หอแบบชิวๆเลยนะใช้ตัวแจกพิษ3ตัวนะครับสำหรับกิมมืดเนาะได้จาก ดันนะครับดันเอเซนทันมืดนั่นแหละเพื่อนๆลงก็สามารถมีโอกาสเปิดได้เนาะนะครับหรือใครที่นะครับ กลัวว่า เสียเวลาแล้วไม่อยากลงมากระช้าสามารถเปิดได้จากตรงนี้นะก็มีแม่มดมืดนะครับกับกิมมืดเข้ามาใหม่เนาะนะครับดันแสงก็จะมีอเมซอนกิฟฟอนเข้ามาใหม่นะ ธาตุไฟก็จะมี ธาตุไฟมันปกติอยู่แล้วเนาะใช่ไหม อันนี้ก็จะมีแมวที่เพิ่มเข้ามาเนาะใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเนาะนะครับตรงนี้มีกิมไฟเพิ่มเข้ามาให้เนาะนะครับเนี่ย ก็สามารถไปลงกันได้นะเพื่อนๆนะก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการหามอนให้แบบได้แบบเร็วๆเนาะ ส่วนกิววอลซิกวอลนะครับถ้าเกิดจะเอามาเล่นเนาะ กิววอลซิกวอลผมขออนุญาตหาบ้านที่เป็น4ดาวล้วนก่อนนะ ในการกันบ้านนะครับ ส่วนใหญ่ก็เจอทีม speed ทีมไวนะครับผม ทีมไวผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับขอหาก่อน อย่างเช่นบ้านนี้ก็ได้เนาะอย่างเช่นบ้านนี้นะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากเล่นเนาะก็หาตัวลบ buff สักตัวหนึ่งนะครับ ตัวลบ buff วันนี้ผมขอใช้เป็นโลโบมืดแล้วกันเนาะนะครับ หรือใครอาจจะเป็นไพ่ไฟก็ได้นะเพื่อนๆนะ หรือใครอาจจะเป็นไพ่ไฟก็ได้นะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมเป็นไพ่ไฟเนาะแล้วก็ตัวนี้เพื่อนๆเปลี่ยนเป็นตัวอื่นที่อยากลองเล่นแล้วกันนะบางคนอาจจะเอาหัวน้ำมาตัวอะไรไปก็ได้นะครับเดี๋ยวลองไปเล่นดู นะครับผมมาถึงก็ ลบ buff ไปก่อนนะครับแบบนี้เนาะนะครับแล้วก็ลูดเข้าไปปื๊ดนะฮะโอ้โหแต่ว่าเอาไม่ออก <laughs> เอาวุบน้ำไม่ออกวุบน้ำมันโคตรแรงเลยเพื่อนๆกระโดดมาเกือบตายไปแล้วเนี่ย นะครับแล้วก็แจกพิษเข้าไป อันนี้คือข้อดีของโลโบมืดนะมันทำติดพิษได้ด้วยนะครับได้ค่อนข้างดีเลย โอ้ตีรถเกตเข้าไปโอ้โห แต่ว่าช็อตจังหวะมันน่าเสียดายเนาะที่เรานะครับ เราเอาไอ้ตัวนี้ไม่อยู่อะไอ้ตัวของ วูบน้ำอะนะ มันก็เลยไหลเลยทุกคนนะวูบน้ำก็เลยได้ skill นะครับแล้วกดอีกรอบนึงแล้วกันเนาะ หรืออาจจะหาตัวอื่นนะครับอาจจะเป็นกิมก็ได้นะอาจจะเป็นกิม มาแทนโลโบก็ได้นะครับ มันก็จะแจกพิษดีกว่านี้นะ เนี่ยครับ แล้วก็ใส่พิษเข้าไปถ้าเป็นกิมมืดก็ได้นะเผื่อว่าใครอยากเอามาเล่นนะครับ ติดเกาะแตกนะฮะแล้วก็ skill นะครับแต่ว่า skill ผมมันไม่เต็มนะข้อเสียคือ skill มันไม่เต็มเลยนะมันก็อาจจะแบบ อาจจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หรือนะเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวลองอีกรอบหนึ่งนะครับ ขออนุญาตอีกรอบหนึ่งเป็น กิมมืดแล้วกันนะ เอามาเล่นคู่กันเนาะ แต่ว่าความเสี่ยงมาถามว่ามันมีไหมมันมีตรงที่ถ้าเกิดเราลบ buff ไม่ติดดอกแรกครับเพื่อเราอาจจะลำบากนิดนึงนะอันนี้กิมมืดของผมนะหรือว่าจะเป็นแม่มดก็ได้นะครับแม่มด ลองเป็นแม่มดมืดแล้วกันไวขึ้นมาหน่อยนะ มันก็ หรือใครจะทำกิมมาก็ได้นะครับเอามาเล่นแต่ว่าขอ speed สูงๆนิดนึงเนาะเพื่อที่ว่าเราจะได้เข้า turn ได้ค่อนข้างไวนะครับเป็นแบบนี้ก็ได้ บางคนบอกโลโบมืดหายากไปนะครับ ลบ buff ไปครับผมอันนี้ลบ buff ออกแต่ว่าโอ้โหไพ่ผมโคตรบางไงทุกคน เนี่ยก็มาแจกพิษอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ เนี่ย แจกพิษเข้าไปอีกเนาะนะครับ การเล่น step ประมาณนี้น่าจะพอได้อยู่นะผมว่านะครับ ก็เรียกว่าค่อนข้างป่วนเลยนะ แต่ว่าถ้าเป็นกิมมืดมันจะเพิ่มในส่วนของการ stun นะครับอย่างอื่นเพิ่มขึ้นให้เราไปอีก แต่ว่าในข้อดีข้อเด่นมากที่สุดก็คือในเรื่องของการไต่หอนะครับส่วนเรื่องของการบุก guild war sig war เนี่ยเพื่อนๆก็ลองมาปรับเล่นปรับใช้เนาะอันเนี้ย ต้องบอกว่า guild One More Time นะครับทุกคนเนี่ยคือโคตรแข็งแกร่งนะครับเพราะว่าจบ3แดงมานะสำหรับรอบกิลรอบนี้เนาะนะครับอันนี้ก็เป็นการรีวิวนะการใช้งานนะครับของน้อง โนเบลล่าเนาะ4ดาวนะครับเผื่อว่าใครสนใจจะปั้นไปลงหอไตหอสายแจกพิษยังไงก็เรียกว่าค่อนข้างเก่งอยู่นะครับผมก็ยังเล่นได้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ยังไงฝากคนละ1ไลค์1 Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม